ดาวศุกร์จะย้ายเข้าราศีกรกฎในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 1 สิงหาคม ดาวศุกร์เป็นดาวที่ดี 100% สำหรับหลายลัคนาราศี และทำให้ 3 ลัคนาราศีต่อไปนี้ ดวงเปิด 100% ลัคนาราศีเมษ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินและดาวความรัก สถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว และการสร้างครอบครัว เงินไหลมาเทมา มีโอกาสดีๆในการสร้างรายได้ใหม่ๆ มีงานเสริม ได้เงินเพิ่ม เก็บเงินได้ตามเป้า ความรักก็โดดเด่นด้วย คนโสดอาจพบรักกับคนโปรไฟล์ดี คนมีคู่ มีเกณฑ์แต่งงาน หรือมีข่าวดีเรื่องลูก ลัคนาราศีมังกร ดาวศุกร์เป็นดาวการงาน และดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส สถิตเล็งลัคนา มีเกณฑ์ได้งานใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่ที่ตรงกับความรู้ความสามารถ จะทำงานได้ดี ทำงานสนุก ราบรื่น ความรักก็ดีด้วย คนโสดอาจพบรักจากการทำงาน คนมีคู่ คนรักคอยดูแลเอาใจใส่ดี อาจชวนกันทำงานร่วมลงทุนอะไรร่วมกันบางอย่าง พากันไปร่ำรวย และลัคนาราศีกรกฎ ดาวศุกร์เป็นดาวโชคลาภและความสำเร็จ สถิตทับลัคนา โชคใหญ่หล่นทับ อาจถูกหวยรวยเบอร์ หรือผู้ใหญ่ให้โชค อยู่ดีๆ ยกบ้านพร้อมที่ดินให้ โดยที่ไม่ต้องมีการสูญเสีย การงานก็เด่น มีความสามารถสูง ทำงานได้หลากหลาย เป็นที่ต้องการในวงการการงานของคุณ มีแต่คนอยากชวนไปร่วมงานค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์ที่คอมเมนต์ว่า ขอรับดวงเปิดดวงดี 100% ค่ะ